ข้อสุดท้ายนะฮะนั่นนะครับคือคำว่าดื้อวันนี้นะครับ B O R N ที่แปลว่าเกิดภาษาอังกฤษคือ
บอน
born ใช่ไหมนั่นนะครับเพิ่มเข้ามาเป็น S T U B B O R N ใช่ไหมอันนี้ทำทำท่าอะไรอยู่
กำลังเขียนตามเขียนตาม
ผมก็ตกใจผมเห็นคุณนั่งเขี่ยขานะครับ
จุด กำลังจดค่ะ
ผมก็เลยคันหรือเปล่าเนี่ยอ๋อคุณกำลังเขียนอยู่โอเคโอเคโอเค so S T U B B O R N แปลว่าดื้อออกเสียงว่าอย่างไรครับ
Stubborn
อะ
Stubborn
ไม่ใช่สตูบอลเหรอ
อ่ะ T U B
อ่ามันมี T B stop ใช่ไหม stubborn ใช่ไหมแต่ไม่ใช่ stubborn ครับเพราะว่ามันคือเหมือนเดิมไม่ใช่แค่หนึ่งแต่เป็นสองครั้งครับเวลาเวลาไปกินก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมกินแล้วชามหนึ่งใช่ไหมป้าครับขอ
หนึ่ง
ขอขออีกชามพูดดิ stub อีกชามป้าขออะไรขอขอสองขอขอชามที่สองขออะไร
ขอเบิ้ล
เบิ้ลเออเอามารวมกัน
Stubborn
stubborn แต่หนูต้องถ้าเห็นไหมถ้าคุณออกเสียง stubborn มันจะเป็น monotone ใช่ไหม
Stubborn
โอ้โหอีกทีดิอีกทีดิ
Stubborn.
โอ้โหแล้วอยากจะบอกคุณผู้ชมเห็นไหมครับว่าถ้าออกเสียงถูกแล้วเน้นเสียงถูกพยางค์เนี่ยนะครับไม่ต้องกระแดะไม่ต้องดัดจริตออกเสียงแล้วชาวโลกก็เข้าใจคุณทันทีนั่นเองครับ